สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจครบทุกสีสัน พบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เทคโนโลยียานยนต์ เติมเต็มพลังงานสะอาด กับการก้าวสู่วิถีชีวิตยุคใหม่ ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
เฮียเอี๋ยว”สุดใจ จิรยาภากร นำคณะที่ปรึกษา คณะกรรมการ กตตร และข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ เข้าชมนิทรรศการร้อยเป็นเรื่องเมืองปากน้ำ ณ อุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการนายสุดใจ จิรยาภากร ประธานที่ปรึกษา กตตร จังหวัดสมุทรปราการ และดร.พันรบ แหลมล่า ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ในฐานะรองประธาน กตตร จังหวัดสมุทรปราการ นำคณะที่ปรึกษาคณะกรรมการ กตตร จังหวัดสมุทรปราการ และข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ เข้าชมนิทรรศการร้อยเป็นเรื่องเมืองปากน้ำ ณ บริเวณชั้นที่สองและสาม อุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการ ซึ่งจัดแสดงนิทรรศการร้อยเป็นเรื่องเมืองปากน้ำ ถ่ายทอดเรื่องราวเมืองปากน้ำผ่านสื่อ interactive สมัยใหม่รวมทั้งหมด หก โซนได้แก่โซนที่ หนึ่ง ปากน้ำเมื่อนานมา นั่ง Ship Time Machine Simulator เดินทางกลับไปดูเมืองปากน้ำในอดีต เมืองด่านหน้าสำคัญทั้งการค้าและด่านป้องกันประเทศ โซนที่ สอง เข้าท่าเมืองหน้าด่าน สัมผัสบรรยากาศย่านคลังสินค้า นิวอัมสเตอร์ดัมของชาวฮอลันดา ที่มีสินค้าหลากหลายจากอาณาจักรต่างๆ ณ สถานีการค้าปากคลองบางปรากฏ เมืองหน้าด่านการค้าสำคัญของเมืองปากน้ำ และเมืองท่าในสมัยอยุธยา โซนที่ สาม ปรากฏเป็นปราการลัดเลาะกำแพงเมืองสัมผัสวิถีชีวิตผู้คนหลากหลายเชื้อชาติและวัฒนธรรม ทั้งชาวมอญชาวมุสลิมชาวจีน ที่หลอมรวมเป็นเมืองปราการที่เข้มแข็ง ไฮไลท์คือโมเดลองค์พระสมุทรเจดีย์ที่พาให้เห็นองค์เดิมที่ซ่อนอยู่นับตั้งแต่แรกสร้างมาจนถึงปัจจุบัน โซนที่ สี่ ปราการป้องกันแผ่นดิน เปิดประสบการณ์การต่อสู้กับเรือรบฝรั่งเศส ในวิกฤตการณ์รศหนึ่งหนึ่งสอง ผ่านเทคนิคการจำลองบรรยากาศการรบเสมือนจริง และปากน้ำในฐานะเมืองหน้าด่านป้องกันพระนคร จุดเปลี่ยนของสยามในการเปลี่ยนแปลงไปสู่การพัฒนาให้ทัดเทียมกับอารยประเทศ โดยเฉพาะการเกิดเส้นทางรถไฟสายปากน้ำกรุงเทพสมุทรปราการ โซนที่ ห้า หน้าด่านสารเศรษฐกิจ เมืองเศรษฐกิจสีเขียวทั้งภาคเกษตรกรรม ภาคการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ควบคู่ไปกับภาคอุตสาหกรรมศูนย์กลางโลจิสติกส์ที่สำคัญในการช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ กิมมิคคือการเล่าเรื่องเมืองสมุทรปราการผ่านจอภาพภายในต้นโพทะเล ไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดสมุทรปราการ และการขนส่งและกระจายสินค้า และโซนที่ หก มองการไกลไปหน้าด่าน ทางเดินกระจกสกายวอล์กชมผังเมืองสมุทรปราการจำลองขนาดใหญ่ รวมถึงมีกระเช้าไฟฟ้าให้นั่งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจากฝั่งปากน้ำไปฝั่งพระสมุทรเจดีย์และเรื่องราวการก้าวสู่อนาคตของจังหวัดสมุทรปราการในด้านต่างๆ
ส่งได้จากการค้าสภาไปติดต่อค้าขายกับต่างชาตินะครับ โดยมีน้ำหนักมากถึงวิกฤตการณ์นสร้อยสิบสองนะครับ โดยสยามณขณะนั้นนะครับก็ได้สูญเสียพื้นที่ราวๆสองแสนเก้าหมื่นเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับมหาอำนาจอย่างรัสเซียและเยอรมนีนะครับผมเรียนเชิญด้านในเลยนะครับส่วนนี้เรามาระวังทางลาดด้วยนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นการปฏิรูปสยามประเทศนะครับที่เกิดขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงตัวเนี่ยจะต้องสวมเสื้อผ้าในระหว่างการเข้าเฝ้าและได้มีการประกาศยกเลิกทาสเกิดขึ้น
มาถึงปากน้ำแล้วเนี่ยไม่ซื้อติดไม้ติดมือ
เดี๋ยวเชิญทุกท่านด้านนี้ได้เลยนะครับ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ครบทุกสีสันของโลกแห่งยานยนต์ เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้ Impact เมืองทองธานี